ฝังเม็ดสีหวดเอาไว้เกิดนะครับเนี่ย เกิดหลายต้นเลยครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ก็จะเอาเม็ดสีหวดลงถุงไปเลยครับเพื่อนนี่ฮะถุงที่เราเตรียมไว้ กับเม็ดสีหวดที่เราเพาะไว้เนี่ยครับ งัดออกมาจากถุงแล้วนะนี่ต้นนี้เกิดดีครับ เม็ดสีหวดนะครับ เป็นผลไม้ป่านะ มีสรรพคุณทางยาแผนไทยนะครับ หลายอย่างเนาะหนึ่งในนั้นก็คือแก้เบื่อเมานะครับ ก็เป็นยาถอนอาการเบื่อเมาที่ดีนะครับนี่ฮะก็เลยลองเพาะดูนะครับ จากเมล็ดเขาเพื่อนๆเกิดอยู่ครับ เกิดดีอยู่ครับอ่าเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันเนาะลืมไปว่าเราเพาะไม่ได้ให้น้ำเลยครับดินแห้งเลย แต่สีหวดเขาก็ยังเกิดได้นะครับเพื่อนนี่แหละข้อดีของไม้ป่าครับ แห้งเท่าไหร่ก็เกิดครับเดี๋ยวมาแยกลงถุงสักสามถุงกัน ถุงที่เราเอามาเนี่ยนะครับเพื่อนก็เป็นถุงที่เกิดจากมันก็เป็นครับเราเพาะพุทราป่านะครับ แล้วก็ไม่เกิดครับ <laughs> นี่ครับสีหวดนี่อันนี้ก็เป็นนะครับ ก็เพาะต้นสีหวดไว้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดเคยสอบถามเข้ามานะครับเรื่องว่าเม็ดสีหวดได้เพาะไว้บ้างไหมนะครับ เราก็ลองเพาะไว้สามถุงเนี่ยนะครับ แต่หลังจากนี้ไม่รู้เขาจะเกิดไม่เกิดยังไงเนาะก็ไม่เป็นไรครับ เพาะให้เพื่อนๆดูแล้วเพาะจากกระบะทรายนะครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆเม็ดสีหวดนะครับ ต้นสีหวดตอนนี้ก็มีด้วยกันสามถุงแล้วครับ เก็บไว้นะครับส่วนทีนี้นะครับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับการเพาะเม็ดสีหวดครับ